สวัสดีครับค่ำคืนของเย็นวันเสาร์ที่เต็มไปด้วยเทศกาลณเมืองเชียงใหม่ของเฮานะเจ้า เราก็เลยต้องแวบมาที่สถานที่ส่วนตัวของเราที่สุดก็คือบ้านนะครับ วันนี้มาลอง Taylor Family Wine ตัวนี้เราซื้อไว้ค่อนข้างนานแล้วดูดิโคตรพ่อโคตรแม่รางวัล เยอะชิบเป๋ง ไม่รู้มันจะซื้อสติกเกอร์มาติดหรือเปล่านะฮะซึ่งตัวนี้เป็น Cabernet Sauvignon นะครับ มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ วันนี้ decant ไว้ โอ้ยเจ็บเอวแล้วเกินลุง <coughs> ขับรถมาหลายวัน decant ไว้ที่ประมาณเกือบ 40 นาทีนะฮะ คือกลิ่นใน decant เนี่ยเขาบอกได้เลยว่ามันหอมมากนะ ปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยดื่มด่ำกับไวน์ออสเตรเลียเท่าไหร่นะฮะ แต่ตัวนี้ยอมรับว่าสีเบื้องต้นที่เห็นเนี่ยหนักไปทางฝรั่งเศสด้วยซ้ำนะฮะ โอ้โห มีกลิ่นเครื่องเทศที่เหมือนกับพริกอ่ะสดๆ ออกมาแบบชัดมากนะฮะ เดาว่า <laughs> เผ็ดแน่นอนขอแต่สดชื่นนะฮะ <coughs> สดชื่นมากแล้วก็รสชาติไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะฮะ หอมแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีกลิ่นโอ๊กลอยขึ้นมาในตอน finish ท้ายๆนะครับ เหมาะกับอาหารรสจัดๆ อาหารไทยเนี่ยได้เลยนะฮะตัวนี้ โอเคเลยครับ ใช้ได้